วันนี้ก็เป็นคลิปแรกครับที่ ผมเข้าป่าตั้งแต่เช้าเลย เวลาก็ประมาณ2 โมงกว่าเกือบ3 โมงแล้ว ซึ่งคลิปนี้นี่จะพาพี่น้องเพื่อนๆ FC เดินเลาะป่า เข้าไปเรื่อยๆครับ ชมธรรมชาติเนาะ ดูพืชพันธุ์กล้วยไม้ต้นไม้เนาะ ว่ามี พืชพันธุ์ตระกูลไหนบ้างเนาะเขตบริเวณป่าที่ผมจะเข้าไปนี่ เสียงนกกรงหัวจุก เต็มเลยครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปกันเลยครับ เดินเข้ามาก็เจอ ต้น เหมือนกับ มีคนชอบ ขุดเอาไปประดับอยู่ที่บ้านเนาะ มันจะเหมือน ต้นจันผาครับ นี่ครับ ซึ่งบริเวณแถวนี้นี่มีเยอะมากเลย เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ลักษณะเหมือนจันผาแต่มัน ต้นไม่โต จันผาต้นจะโตเนาะ จะมีหน่อออกมานี่ครับหน่อ เยอะมากครับพื้นที่บริเวณแถวนี้นี่ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลุ่ม ชุ่มชื้น ฝั่งตรงนี้ก็มีครับนี่ นั่นก็3-4 ต้น แต่จันผานี่จะชอบอยู่ พื้นที่แห้งแล้งเนาะ อยู่ตามผาตามเขา แต่ต้นนี้ชอบที่ชื้น นั่นก็จะเป็นกล้วยไม้ครับอยู่กับ ต้นจบกเนาะต้นจบกเล็ก ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไรนี่ อยู่สูงมากเลย ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นตะแบกเนาะหลายคนอาจรู้จัก ซึ่ง ดอกตะแบกนี่ กระรอกชอบกินมากเลยนู่นครับอยู่ข้างบนนู่น ตระกูลเหมือนกระชายเนาะเหมือนข่าเหมือนกระชายครับ นี่ครับดอกมัน จะเป็นแดงๆ ส่วนต้นนี้ครับต้นมันปลาเนาะ ซึ่งถ้าต้นใหญ่ๆนี่ ใหญ่แบบ2 คนโอบนี่ เขาจะชอบ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ต้นนี้จะเป็นต้นพะยูงครับ คล้ายๆต้นประดู่เนาะแต่ต้นประดู่นี่เปลือกจะเป็นหยักๆแต่เปลือกพะยูงนี่จะเรียบ บางคนนี่ไม่รู้จัก อาจจะว่าเห็นต้นประดู่ เป็นไม้พะยูงก็เก็บรักษาไว้เนาะ รักษาไว้ให้ลูกหลานได้ดู เพราะว่าทุกวันนี้ต้นใหญ่แทบจะไม่เหลือแล้วครับ เหลือแต่ต้นเล็กๆแค่นี้แหละ เพราะว่าช่วงไม้พะยูงแพงเนี่ย ชาวบ้านมาตัดเอาไปขายหมดเลย นี่ครับ ต้นจบกใหญ่ อันนี้ประมาณ น่าจะ5 ถึง 6 คนโอบนู่นแหละครับต้นนี้ ใหญ่มากเลย ต้องเดิน ตามลำธารไปเลยครับเพราะว่าไม่มีทางเดิน โอ้ ใยแมงมุม ติดเต็มหน้าเลย เหมือนมีปลาครับนี่ มาเจอ จุดร่วมครับสามแยกเนาะเหมือนน้ำจะไหลมาจากฝั่งนู้นเลยครับสามแยกจุดร่วม มาถึง ข้างล่างนี่น้ำจะนิ่งเลยครับนี่ จะเป็นลำธารแบบคลอง ใหญ่พอสมควรความกว้างก็ประมาณ2 เมตรนู่นแหละ น้ำก็น่าจะลึก น่าจะเสมอเอวครับน้ำนี่ เราเดินไปดูฝั่งทางนู้น ตรงนี้ครับจุดสามแยกเนาะสามแยกน้ำไหลมาร่วมกัน ผมก็เดินมาจากฝั่งนู้น น้ำนิ่งแล้วครับแสดงว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดแล้ว น้ำนิ่งมากเลย ถ้ากลางคืนนี่ ถ้า มาเจอน้ำสภาพแบบนี้ครับนิ่งๆแบบนี้ กลางคืนนี่ จะมี พวกงูเหลือมงูหลามครับจะมา กินปลาเนาะ เคยได้ยินไหมครับว่า งูเหลือม ถ้าว่าตอนนั้นช่วงน้ำแห้งเนาะน้ำแห้งมันจะมีเป็นแอ่งเป็นแอ่ง งูเหลือมจะมากินปลาโดยใช้วิธีจะเอาหัวไปรัดฝั่งนู้นครับ แล้วก็หาง มารัดฝั่งต้นไม้ฝั่งนี้แล้วก็ใช้ลำตัวครับวิดน้ำวิดไปวิดมาให้ปลา มันงอยครับเนาะ คล้ายๆว่าให้ปลามันเหนื่อยเนาะให้ปลามันเมาหรือเปล่า ตีน้ำตีไปตีมาตีไปตีมา พอปลาขึ้นมาครับ มันก็จับกินเอาจับกินเอาได้เลย นี่ครับวิธีธรรมชาติของงูเหลือมเนาะบางคนได้ยินเสียงวิดน้ำ ตุ้มตามตุ้มตาม คิดว่าเป็นคน หาปลาเนาะพอแต่ไปดูดันเป็นงูเหลือม วิดน้ำกินปลา โบราณเขาเล่ากันมาแบบนี้แหละครับ ถ้ากลางคืนนี่ ถ้าเป็นไปได้ห้ามนอน ข้าง แหล่งน้ำที่น้ำนิ่ง ห้ามนอนเด็ดขาดเลยครับเพราะว่า จะ อันตรายกับ งู เนาะ ตัวใหญ่มากครับงูนี่ ปลานี่ตัว เท่านี้ก็มี นิ่งๆแบบนี้แหละอันตราย เดินมาถึง ป่าแถวนี้นี่รู้สึกว่าป่าจะโล่งๆเนาะน่าจะ ปลอดภัยครับเพราะว่า มันโล่งอย่างนี้ งูเลี้ยวเขี้ยวขอ ไม่ชอบอยู่ครับ งูชอบอยู่ที่รกๆ แดดก็เริ่มจะออกแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะปลอดภัยจากฝนตกลองหาดูที่ทำเล ตั้งที่พัก เนาะ แถวนี้จะเหมาะหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันโล่งครับ ปลอดภัย โอ้ต้นไทรต้นนี้ใหญ่มากเลยครับเนี่ย แถวนี้ก็ร่องรอยไก่ป่า ก็เยอะพอสมควรเลย น่าจะเจอที่พักแล้วครับนี่ บริเวณแถวนี้แหละ ห่างออกมาจากบุ ไม่ไกลนักครับ ต้นนี้ มาหาต้นนี้ กางเต็นท์พอดีเลย ผูกเปลนอนได้พอดีเลยครับ เดี๋ยวผม เคลียร์พื้นที่ก่อน เดี๋ยวหุงข้าวกินก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับ จะบ่ายโมงแล้ว ผมก็จะต้มข้าวต้มกินเนาะ ต้มข้าวต้ม ร้อนร้อนร้อน มาครับกินข้าว โอ้ ต้องหาใบไม้จับ รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงฝูง วัวชาวบ้าน เข้ามากินหญ้าอยู่บุหญ้าคาตรงนี้แล้วครับ หน้าฝน ทำไร่ทำนาเสร็จแล้ว ไม่มีที่เลี้ยงวัวครับก็รวมกลุ่มกัน 3 4 5 เจ้าก็รวมกลุ่มกันมาทำคอกวัวอยู่กับสวนป่า พอแต่ ตอนเช้าก็ไล่มา กิน ตามสวนป่ามาเรื่อยๆจนมาถึงบุกนี่แหละครับ แล้วก็ไล่ให้กินตามบุประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ไล่ ให้มันกิน ตามสวนป่ากลับไปหาคอกวัวคืนเจ้าละ10เจ้าละ20โอ้ยร้อนร้อนโอ้ย ก็ห่าง ผมเข้ามาห่าง จากบุ มาก็ประมาณ 300-400 เมตร เสียงกระดิ่งวัวได้ยินมาถึงนี่เลยครับ ข้าวต้มครับ ก็มาม่าที่กินเหลือตั้งแต่นู้นครับ เหลือ น้ำพริกมาม่าเอาใส่ ให้พอมีรสชาติ ช่วงเที่ยงนี้ไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ครับก็เลยต้ม ข้าวต้มกิน แต่อยู่ในป่าไม่แน่ไม่นอน กินอะไรก็อร่อยกินอะไรก็รสชาติดีไปหมด ใช้ได้ครับใช้ได้ จืดนิดนึง เดี๋ยวใส่อีกก่อน มีเติมแน่นอนครับ รสชาติ ใช้ได้เลย โอ้บอกแล้วครับมีเติม ยังร้อนอยู่ อันนี้เอามาเผื่อต้มน้ำกินกาแฟ ก็ไปล้างอยู่ ที่ลำธารที่เดินผ่านมาต้นคลิปนั่นแหละครับ เมื่อต้นคลิปก็พูดถึงเรื่องงูแล้วเนาะ ก็ ยังไงก็คลิปนี้ก็จะพูดถึงงูอีก พูดถึงงูเหลือม เนาะงูเหลือมรัดคนนี่แหละ เรียกว่าตั้งชื่อเรื่องนี้เป็นว่างูเหลือม จอมตะกระกันแล้วกัน ก็มี สองพี่น้องเนาะสองคน เป็นพรานเข้าป่านี่แหละครับ แต่เข้าป่าด้วย มาตัดไม้ด้วยครับตัดไม้เอาไปสร้างบ้านเนาะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าตั้งแต่สมัย กำลังก่อตั้งหมู่บ้านใหม่ๆเนาะบริเวณแถวนี้เนาะ หลังจากรัฐบาลชนะสงคราม กับคอมมิวนิสต์ ก็ ฝ่ายทหารก็มาก่อตั้งหมู่บ้านเนาะให้ชาวบ้านแล้วก็จัดสรรพื้นที่ให้ชาวบ้าน เรื่องก็มีอยู่ว่าครับสองพี่น้องเนาะ ไปตัดไม้ด้วยก็ไปหาล่าสัตว์ด้วยครับ แต่ จะเอาปืนไปแค่กระบอกเดียวเนาะพี่ชายเอาไปกระบอกเดียวแต่น้องชายนี่จะถือเลื่อยไปด้วย ถือเลื่อยไปแบกเลื่อยไป เดินไป คู่ใหญ่นี่แหละ ฝ่ายพี่ชาย ปวดท้องเนาะ ปวดท้องเข้าห้องน้ำ ให้น้องชาย เดินล่วงหน้าไปก่อน ว่าไปรออยู่ทางเข้าป่า ฝ่ายน้องชายก็เดินล่วงหน้าไปก่อนถือเลื่อยไปก่อน พี่ชายก็ ทำธุระ เสร็จก็ว่าจะตามไป พอน้องชายเดินไปถึงทางเข้าป่า มันจะมีลำธาร อยู่ทางขวามือ แล้วก็ ถัดข้างๆกันไปนี่จะเป็นบ่อหิน ที่มีน้ำซับน้ำใสมากเลย ถ้า ใครเข้าป่าแต่ผ่านตรงนั้นก็จะไป เอาของไปกรอกน้ำเอาไว้ไปกินอยู่ในป่า ฝ่ายน้องชายนี่ก็เอา ขวดน้ำเนาะเอาถังน้ำไปกรอกน้ำ ไว้เผื่อไปกินอยู่ในป่า พอกรอกน้ำเสร็จเดินมา มันจะผ่าน ต้นไม้ เป็นหุบๆเลย ทึบๆข้างบนนี้หนาทึบเลยรกมากเลย งูเหลือมอยู่ข้างบนนู่นแหละครับ ห้อย หัวลงมา แล้วก็ มารัดเลย ดีแต่ มีเลื่อยครับเลื่อยเนาะเลื่อย ก็ถืออยู่ประมาณนี้เนาะเลื่อย ตัดไม้เนาะ มารัดทั้งเลื่อยเลย งูเหลือมก็ถูกฟันเลื่อยเนาะ ฝ่ายนั้นก็ดิ้นสู้เนาะดิ้นสู้งูเหลือม งูเหลือมก็รัดแน่นขึ้นแน่นขึ้น แต่งูเหลือมรัดถูกฟันเลื่อย มันก็เริ่มคลาย พอมันถูกฟันเลื่อยมันก็บาดเจ็บเนาะ มันคลายแล้วมันก็รัดคืน แล้วมันก็คลายแล้วรัดคืนมันก็คลายมันไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปล่อยคนเลย มันจะเอากินให้ได้เลย ฝ่ายคน โดนรัดก็เห็นว่างูเหลือมนี่ถูกใบเลื่อยบาดเข้าไปประมาณนี้แหละงูเหลือมตัวใหญ่ครับ รุ่นนี้แหละครับ ใหญ่ ขนาดนี้แหละ ก็ บาดเจ็บน้องงูเหลือมรัดไปไม่ไหว พอตัวงูเหลือมทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็คายคืน พอดีพี่ชาย มาเห็นเหตุการณ์พอดีเลยก็รีบวิ่งมาช่วยน้อง ก็ได้เอาปืนครับปืนแก๊ปนั่นแหละ ยิง หัวงู งูก็ตาย คนก็รอดไป ดีแต่ว่าไปสองคนเนาะ ฝ่ายพี่ชายก็เลยไปช่วยได้ทันอีกอย่างก็งูรัดถูกเลื่อยด้วย งูก็เลยบาดเจ็บ ฝ่ายพี่ชายก็มาช่วยทันด้วย ขอตัว นอนก่อนสัก ชั่วโมงหนึ่ง บ่าย 2เกือบจะบ่าย 3แล้วครับ เนาะเดี๋ยวผมต้มน้ำกินกาแฟก่อน พวก คนเลี้ยงวัวก็น่าจะไล่วัวเริ่มไล่วัวกลับแล้วครับนี่ เพราะว่า พวกไล่วัวกว่าจะไล่ถึงคอกนี่ก็ค่ำพอดีครับ ผมก็ต้องออกจากป่าก่อนครับ คลิปนี้นี่ไม่ได้นอนป่านะครับคลิปนี้ไม่ได้ค้างคืนเนาะพอดีมัน ยังเหลือถ่านอยู่ครับเนาะ คุยๆเอา ขี้เถ้าลงก็ถ่านยังเหลือให้ร้อนพอได้ น้ำร้อนอยู่ครับ น้ำเหลือก็จะได้ ดับไฟด้วย พอดี ไมค์ลอยแบตเตอรี่ไมค์ลอยหมดครับ เนาะถ้าได้ยินเสียงค่อยๆก็ อย่าว่ากันเด้อ เมื่อเช้ามานี่ไม่ได้กินกาแฟครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อนครับ จะออกไปหาละหอกหรือว่าบุ ที่ชาวบ้านเอาวัวมาเลี้ยงนี่แหละ ไล่วัวกลับแล้วครับนู่น ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไล่วัวไปแล้ว นี่ครับพื้นที่ละหอก หรือบุยาว ที่เขาเรียกเนาะ นู่นครับยาวไปถึงนู่น แล้วก็ตามขอบป่าไปอย่างนี้ครับตามขอบป่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามขอบป่าแล้วขอบป่ายูคาไปเรื่อยๆครับยาวไปเรื่อยๆนะครับ ป่ายูคานี้ก็จะเป็นป่ายูคาหลวงครับเนาะ อายุ ต้นยูคานี้ก็ 40-50-60 ปีแล้วมั้งนี่ นู่นครับไล่ไปแล้วครับ ไล่ไป กิน หญ้าไปเรื่อยๆเนาะ กว่าจะถึงคอกวัวอยู่หางเขื่อน ก็ค่ำพอดี นี่ครับพื้นที่ ตรงนี้ถ้า ฝนตกชุบๆช่วงพฤศจิกาธันวานี่ตรงนี้น้ำท่วมหมดเลยครับ น้ำท่วมหมดเลย เดี๋ยวผมต้องเดินเลาะ ขอบป่าไปเรื่อยๆนู่นแหละครับอีกประมาณ เป็นกิโลเลยครับถึงจะถึงรถมอเตอร์ไซค์ผม เดี๋ยวจะให้สังเกตรอยวัวบ้านเนาะนี่ครับรอยวัวบ้านมันจะตู้เนาะ รอยเล็บ แต่รอยวัวป่านี่มันจะแหลมครับนี่ มันจะแหลมประมาณนี้แหละครับ เนาะ มันจะแหลม แหลมแบบนี้แหละครับ ถ้าวัวป่า มันจะแหลมแหลมแต่วัวบ้านมันจะตู้ เอาใกล้ถึงรถผมแล้วครับรถผมก็จอดอยู่ฝั่งทางนู้นครับ โอ้เสียงฟ้าร้องครับ เมื่อเช้านี้ผมก็เข้าไปตรงนี้แหละ เข้าเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำธารเนาะตามคลองน้ำไป นู่นครับ ยาวไปนู่นครับนู่น มันจะเป็นเลี้ยวขวาไปอีกครับเลี้ยวขวาไปจะเหมือนบุมแมลงเนาะเลี้ยวขวาไปอีก ไปตามขอบป่านี่แหละครับ บุยาว ผมก็ไปโผล่อยู่นู่นแหละครับ ไปโผล่นู่นก็เดินเดินลัดเลาะมาตามขอบป่า กิโลกว่า ชาวบ้านก็ไล่วัวไปหมดแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เหมือนฝนจะตกมาแล้ว เหมือนเสียงฝนมาจากป่านู่นแหละ เสียงดังมากเลย เสียงทั้งลมเลย ก็บุยาวนี่กลางคืนนี่สัตว์ป่าออกมาเยอะเหมือนกันครับ ดีไม่ดีมีวัวป่าออกมาหากินหญ้าด้วยครับ ตรงนี้เนาะ เห็นไหมชาวบ้านต้องรีบไล่วัวกลับคอกเนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันค่ำ เพราะว่าจากนี่ไปหาคอกอยู่หางเขื่อนนี่ ไกลเหมือนกัน ประมาณ 3 ถึง 4 กิโลได้ครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆ FC พี่น้องที่เข้ามาชมจนถึงท้ายคลิปเนาะ แต่คลิปนี้นี่ผมไม่ได้นอนค้างคืน ก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าช่วงค่ำนี่มีธุระไปทำ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ